ค่ะกำลังแบบแดง
ถึงเหล็กเก้าถึงเหล็กเก้า
จะซื้อไข่มาช่วยนี้เลยค่ะน้ำร้อนมากเลย ร้อนมากเลย
แล้วเอาไปเอาไป
ซื้อไข่แช่ เขาแม่ไอ้นี่เขากองกลางซื้อมาแล้วกองกลางซื้อมาแล้วเนี่ยสองอันเนี่ย
ร้อนไหม
เออ
ร้อนบ่ร้อนบ่เฮ้ยไม่เท่าไหร่เหนือรุด
อันละ50 บาท แม่ทดสอบกองกลาง
นี่ไงมันจุ่มไม่ร้อน
ไม่ร้อน
ลองดูไม่ลองไม่รู้ไม่ทราบว่ะ
ร้อนบอก
สอบนิ้วหน่อยก็ร้อนนะจะบอกให้ไม่ร้อนได้ไง
เอ้ยอุ้ย
ร้อนนะร้อนนะ
ก็ไม่ร้อนไข่มันจะสุกเหรอป้าแพ้เอ้ย
เฮ้ยมันต้องกระเด็น
มาดูไข่มาดูไข่สุกอย่างเนี้ย
ร้อนร้อน
น้ำพุร้อนสันกำแพง
เออเขาเขียนไว้อันตรายนะ ให้เข้าใกล้อุณหภูมิ100แม่100 105 องศา
105 องศาเลยเหรอ
เออ105 องศาเลยนะ
ไม่ไปถ่าย3 นาทีเองถ่ายนะ
อันตรายเหรอ ดูน้ำพุร้อนลูก